เป็นไงบ้างทราย
ดูสภาพดิ
ความชิลคือกินไอติม อย่าห้าวมากนะอุ้มทีหลัง ความชิลคือกินไอติม
งานไปเลยไหมล่ะ
ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไป ติดต่อเพราะว่าเราจองที่พักในอุทยานไว้ ถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อย ไปติดต่อกัน เราจะมาตรงนี้นะคะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว บ้านพักกางเต็นท์ นี้เราก็ถึงที่พักใน อุทยานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว พาไปดูที่พัก ที่แรกคิดว่าคนไม่เยอะแต่ว่า แอบเยอะ ที่แรกคิดว่าจะไม่มีคนนะ คนเยอะมาก ของเราคือห้องพัก สี่ห้าทับสองนะคะ เป็นห้องแอร์ พักได้ สองคนบรรยากาศในห้องจะ ประมาณนี้ พาดูห้องน้ำ อู้ไม่ขี้เหร่นะเอาจริงๆ คิดว่าคนไม่เยอะนะ แต่จะบอกคนเยอะมาก เยอะแบบมากๆ
ลงไปดูตรงกลางเต็นท์ดิ
ใช่เดี๋ยวจะ พาไปดู ตรงนู้น จริงๆจะบอกว่าตรงนี้นะคะ คือบริเวณกลางเต็นท์จะเห็นว่าวันนี้ก็คือคนมา กางเต็นท์เยอะมาก แต่เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน สองสาวก็ดู เยอะแบบเยอะ เยอะแบบเยอะ คนเยอะจริง ข้าว ข้าวของเรา เราจะไปนั่งกินตรงนั้น คนมาดู กับข้าวมื้อนี้ แปดสิบบาท ตอนนี้เป็นเวลาหกโมง คณะประสานเสียงบนต้นไม้ก็คือเริ่มทำการแสดงละ เริ่มทำการบรรเลงเพลงละ
เปิดลำโพง
เปิดลำโพง
เนี่ย หกหกโมงพอดีเขาก็เปิดเสียงจิ้งหรีด
อารมณ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรเรียกไม่ถูก
เธอใช่กวางใช่ไหมอ่ะ <laughs> น่ารัก
นี่ก็เป็นเวลาสามทุ่มนิดๆได้เดี๋ยวอาบน้ำกัน เดี๋ยวจะให้ดูสภาพห้องน้ำแบบมุมกว้างก็คือจะประมาณนี้มี อุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็คือมี ที่ทำน้ำอุ่นนะคะคืนนี้ก็คือรอดตายนะมีเครื่องทำน้ำอุ่นก็คือแบบรอดตาย อยากอาบน้ำก่อน อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวนอนกันพรุ่งนี้เราจะ ตื่นเช้า มากๆนอนก่อนนะบ๊ายบาย นี่ค่ะทุกคน เช้านี้เป็นเวลา หกโมงสิบอากาศดีมากเลย ไปอาบน้ำกันก่อน ตอนนี้ก็คือกำลังจะเข้าสู่น้ำตก เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกกันนะฮะ เดินลอยหน้าลอยตาไม่ได้นะสะดุดล้มได้เลย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะผู้นำทางอะ navigator เหรอ
Navigator
อุ้ย
อุ้มยายอุ้ม
ผู้นำทางรออยู่ This dog dog dad ตอนนี้คือเป็นการ ประจนภัยในโลกกว้างมาก วันหยุดทั้งที่ทำไมเราไม่นอนอยู่บ้านหรอ
ใช่ ก็ทางไปเดียว
อีกห้าสิบเมตร อีก เท่าไหร่วะเวลามาที่นี่แนะนำให้ดูทางด้วย อย่าเดินร้อยหน้าลอยตานะสะดุดได้ พ่อแม่ก็ไม่ได้เลี้ยงมาให้ลำบากนะ ร้อน อุ้ยหัวแป้ อีกไกลปะวะทราย นี่อีก ห้าร้อยยี่สิบเมตร ไป let's go เปลี่ยน การสะพายกระเป๋าแหละ ที่แรกคิดว่าเหมือนจะ ไม่เหนื่อย ไม่เมื่อย แต่ก็แอบเหนื่อยนิดนึง มา ต้องดูทางดีๆเลยเนี่ย คุกคะคุกคะอยู่นะ เอ้า จะล้มก็อีตอนที่เขาวิ่งตัดเนี่ยแหละ ผู้ร่วมอุดมการณ์เราอีกหนึ่ง ชื่อ ไอ้แดง ไอ้แดง ไปแล้ว แดงคือหมาที่เดินกับเรามาตั้งแต่ จุดแรกเลย เราก็เดินตามกันมา ไอ้แดง ไม่ต้องกลัวหลงเพราะว่ามีไอ้แดงนำทาง ไม่มาแล้วเหรอ
ไม่มาแล้ว ผู้นำทางเรากลับไปแล้ว
หนีกลับว่ะ ทางคือเหมือนจะง่ายเว้ย แต่ ไม่ง่ายว่ะ ดูจากที่ทรายลงแล้ว ไม่ง่ายจริงๆ ร้อยเมตรครับ ไปกันต่อ ได้ยินเสียงน้ำตกกันไหม อุ๊ยเนี่ยแหละ จะสะดุดล้มขากางเกงตัวเองนี่แหละ
ไม่ถึง
ถึงแล้ว มือนี่เราก็ถึงน้ำตกแล้ว น้ำตกเจ็ดคตเหนือค่ะ เก่งมาก งูเขียวหางไหม้ด้วย ตอนลงอย่างห้าว
จะไปต่ออีกแล้วนะ
<laughs> เหนื่อยมากเลยอ่ะ ดูเหงื่อดิ ไป อย่าห้าวมากนะอุ้ม ทีหลัง ขากำหอบแดด ออกไม่ได้แล้วฮะ เหนื่อยมาก เป็นไงบ้างสาย ไปอย่างสวยไง
อืม ดูขากลับดิ
เหนื่อย ขาไปไม่เหนื่อยเหนื่อยขากลับ และเราก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อย ไปอย่างสวยกลับยังก็อะไร รู้ เรามีสมุด นี่ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวขากลับ เราเอากุญแจไปคืน พี่เจ้าหน้าที่อุทยานแล้วเดี๋ยวเราก็จะให้พี่เขาเซ็นให้ ของเราที่เรามาคืออุทยานแห่งชาติเจ็ดคตโป่งก้อนเสาสระบุรี อยู่หน้าที่หกสิบสาม ไหนวะกล้อง เดี๋ยวขากลับเราจะไปให้พี่เจ้าหน้าที่เซ็นกัน นี่มันก็จะเป็นตาตาประทับแรกของเรา ที่แบบ ท่องเที่ยวอุทยานอะไรอย่างนี้ ระหว่างนี้เราก็จะ นอน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องออกที่พักตอน ห้าโมงครึ่ง เดี๋ยวนอนสัก เดี๋ยวขอดูเวลา ตอนนี้แปดโมงสี่สิบเดี๋ยวตื่นสักสี่โมงเก็บของแล้วก็เดี๋ยวออกเลย ขอนอนแป๊บ ตอนนี้ก็เก็บของเสร็จแล้ว เตรียมตัว กลับบ้านเพราะว่าเราจะต้อง ออกจากที่พักก่อนห้าโมง ไปแล้วนะบ๊ายบาย ไว้จะมาใหม่ เราเอากุญแจมาคืนแล้วก็เดี๋ยวให้เขาเซ็นสมุดนี้กัน ตรงนี้ เซ็น ได้แล้ว ทรายอยู่ไหน จบที่เที่ยวอุทยาน กลับบ้านแล้ว เจอกัน คลิปหน้าว่าจะไปไหนกัน